ทั้งเหรียญทั้งพระทำมาไมก็ว่าที่
สวัสดีครับ
เดี๋ยวจะเอา
ท่านผู้ชม Facebook ทุกท่านนะครับ สำหรับ คอพระเครื่องนะครับ
ใครสนใจ
ใครสนใจนะครับสามารถ
เช่าบูชา
inbox มาถามได้นะครับ มี
เดี๋ยวจะให้เบอร์โทร
ทุกรุ่นนะครับ รุ่นดัง ๆนะครับ
สะสมอย่างเดียวยังไม่เคยปล่อยเลย
อันนี้ของ คุณอานะครับ อายิ่งนะครับ อันนี้เหรียญก็มีนะครับ เหรียญ
ทุกรุ่นเหรียญเยอะ
10เหรียญหายากนะครับ นี่แบบนี้ นะครับ อันนี้ก็เป็นพระนะครับ จากเกจิอาจารย์ดังนะครับ มีเยอะนะครับ สามารถ inbox มาถามได้นะครับ เดี๋ยว ผมจะไป ตอบกลับนะครับ สำหรับพระ นี่นะครับ มีหลายรุ่นนะครับ ทุกท่านนะครับ ดังๆทั้งนั้นนะครับ อันนี้ ทั้งพระทั้งเหรียญนะครับ ใครที่สนใจสามารถ inbox มาได้นะครับ นี่ครับ สุดยอดนะครับ วันนี้มีหลายเลยนะครับ มีหลายเหรียญ ครับ
2493ดีบุกร9หายาก10 สตางค์
อันนี้10 สตางค์นะครับ ดีบุกพ.ศ. 2493 นะครับ ของรัชกาลที่ 9 ครับ อันนี้ก็จะเป็น พระเครื่องนะครับ
สมเด็จ5 เหรียญ
ก็มีหลายรุ่นนะครับ ทั้งเป็นสมเด็จทั้งเป็นเหรียญนะครับ
อันนี้คืออันนั้น
อันนี้อะไรเนี่ย
สเก็ตดาว
อันนี้สะเก็ดดาวนะครับ ก้อนสีดำๆนี้
เป็นล้านปีนะ ของพ่อของแม่ ของ
นี่ครับ
พ่อคุณแม่เดิมให้
พระก็มีหลายรุ่นนะครับ ใครที่สนใจนะครับที่ชื่นชอบเรื่องพระเครื่องนะครับ สามารถ inbox มาถามกันได้นะครับ ของคุณอาผมเองนะครับ
สะสมอย่างเดียวไม่เคยปล่อย
<laughs> อันนี้ สะสมไว้นะครับ เยอะมากนะครับ
นี่ยังไม่หมดนะ
นี่ ยังไม่หมดเท่านี้นะครับ ยังมีอีกแต่ไม่ได้ออกมานะครับ ครับสำหรับวันนี้จบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับ